ดี ฟี่หมดละ ขยับก่อน ขยับก่อน จุกฟี่หมดแล้ว ขยับก่อน อืม ดีๆ หิวอะ เมื่อกี้ก่อนนอนร้องไห้ ง่วงจัด หิวจัด กินไม่ได้นิดเดียวแล้วก็หลับ เลยตื่นมากินต่อ อืม ที่นอนเล่นน้องวินอ่ะ นี่พุงหรืออะไรเนี่ยฮะ หลังจากที่ขี้แข็งอยู่สองวัน ตอนนี้ก็อึเป็นปกติแล้ว ไม่รู้ ไม่เข้าใจทำไมขี้ถึงแข็ง ก็กิน ทั่วไปปกติ อึทีนี่แบบร้องไห้เลย เบ่งแบบเบ่งจัดเลย นะ อุ้ย ตด แม่นะได้ยินนะ ลูกตดเมื่อกี้ จะอึอ่ะ นั่งโถไหมเราเดี๋ยวนั่งโถไหม ขยับก่อน มันแบนหมดแล้ว เออ มันดูดไม่ออกแล้วดูดจนฟี่แล้วเรา เมื่อวานโดนแม่จับตัดผมนะครับ อยู่ไม่นิ่งไง แหว่ง ข้างหน้าก็แหว่ง ข้างหลังก็แหว่ง รอให้มันยาวใหม่แล้วกัน ใช้ปัตเตอร์เลียนของเด็กหรือเปล่าไม่รู้มันอัน อันเล็กหน่อย เสียงเบาๆ เสียงไม่ค่อยแรง ยกขึ้นไปอีก นมมันไม่เข้า เออ นั่นหน้าล่ะนะ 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 ทำไมขี้เหร่เงี้ย อีกนิดนึง เหลืออีกหน่อยนึงกินเข้าไป เนี่ย เออ ยกให้มันสูงๆหน่อยดิเออ อ่ะพอแม่จับแล้วก็ไม่จับเลยนะเราอ่ะ ขี้เกียจนะเราอ่ะอืมจับไว้เออ จับไว้เก่งมากโอ้เก่งเก่งเก่ง เก่งเก่ง หมดยังอีกหน่อยนึงอีกหน่อยนึง ต้องยกอีกหน่อยลูกมันไม่เข้าอ่า เล่นแล้วครับเล่นแล้วครับ หมูเวียนเล่นแล้วครับ ฟรีแล้วลูก <laughs> หมดแล้วดูดอะไรเรามีแต่ลม พอแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยกินใหม่ พอแล้วค่ะ งำงำงำ งำงำงำ นี่ อยู่ตรงกระจกนี่เอง เอามาเล่นตรงกระจก นะลูก ดูดอะไรแล้วมันหมดแล้ว งำงำงำ หมดแล้วค่ะลูก ขู่ไหมพอแล้ว พอแล้ว พอแล้วค่ะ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  ปวดอึไหมนั่งเบ่งอึไหมลูก ซ้อม ช่วงนี้เราได้โถ มาซ้อมอึ มีครั้งหนึ่งอึสำเร็จด้วยเพราะว่าลูกหน้าปวดอึพอดีแม่เลยรีบ รีบถอดกางเกงแล้วให้อึ เอออึออกมาสามก้อนแข็งโป๊ก ดูดเล่นเหรอ มันหมดแล้วขอไม่ต้องดูดแล้ว ขอ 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 ขอได้ไหมขอได้ไหมมันหมดแล้วค่ะ ฝาอยู่ไหนวะ โอ้ยลูกบินลูกบินเอาฝานมแม่ไปไหน อย่านะคะ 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 เรารู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่ Baby shark ดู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  Baby shark ดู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  Baby shark อ่ะลุก นั่ง นั่งเร็ว อืม เมื่อคืนนอนกี่ทุ่มสองทุ่มตื่นเจ็ดโมง นอนยาวเลยอ่ะ เหลือเชื่อ ยาวยันเช้าเลย ไม่ตื่นมาเลยอ่ะ ไม่ร้องไห้ไม่อะไรเลยอะไม่ได้ยินเสียงเลย ตื่นมาตอนเจ็ดโมงยังไม่ร้องเลย มีแต่ตื่นมา แล้วก็มานั่งแล้วก็ทำเสียง ปลุกแม่ ทำเสียงงี้แกล้งปลุกแม่ แกล้งปลุกแม่ พอแม่หันไปมองก็ ดีใจยิ้ม วันนี้ดีอารมณ์ดี ภาวินครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับผม เมื่อเช้าครับ แหว่งเลยครับ เมื่อเช้าเล็มอีกหน่อยนึง กันข้างหน้า คุณเธอ หัวขยุกขยิก แหว่งเลยครับผม หืมเฮ้ย แหว่งเลยครับผม นั่งตรงไหนอะ นั่งยังไงเนี่ยฮะ นั่งยังไงมันสุดแล้วเนี่ยลูก นั่งได้เหรอ ไป เราต้องเลื่อนไปก่อนสิ จะเอาท่าไหน จะอย่างเงี้ยเลยเหรอ <laughs> จะหงายเงิบมาเหรอ ฮะ ฮาวินจะหงายเงิบมาเหรอ ฮาวิน อยู่กลาง อยู่กลางบ้าน เอ้ย ทิ้งตัวมาได้ไงเหรอ เอาเอาดู ดูความดื้อของมัน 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 ฮะดูความดื้อของเขา ไม่ลุกด้วยไม่ลุกด้วย ไม่ลุกด้วยดู เขาโยกไอ้ตรงนี้มันเป็น แข็งแข็งอะแล้วมันเหมือน ตัวกั้น แล้วเขาก็โยก โยกมาดูสิเขาไม่ลุกเลย เด้อ นี่ขี้เกียจหรืออะไรเนี่ยฮะโอ้โหดูแก้ม <laughs> ดูหน้าดิ อ่ะอ่ะมุมนี้ลูกแม่จะถ่ายรูป
มันทับมืออยู่
ทับมืออะไร อ่ะกิ้งไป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  กิ้งไป กิ้งไป งงคะงง งงคะงงอ่ะตึ๊กตึ๊กตึ๊ก อ่ะ ไอ้ยังไง ไอ้ยังไง ดูเนี่ยบูบี้หมดแล้วลูกเสียทรงหมดแล้ว อ่ะจะเข้าไปไหมเนี่ยไม่เข้าแล้วเก็บนะ อ่ะเข้ามาไหม เสียทรงหมดแล้วเนี่ยอืมสารพัดแล้วเนี่ย อะไรบ้างก็ไม่รู้ โยกอะไรโยกอะไร <laughs> ยังไม่มีดนตรีเลยค่ะ <laughs> โยกทำไมคะ อ่ะแม่อ่ะแม่ทำให้อ่ะอ่ะแม่ดึงให้ อะไรคะคุณ คุณลูกขา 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 เออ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  อะไรอะอะไร เข้ามาเนี่ยสวนสัตว์เนี่ย สวนสัตว์ลูกวินเนี่ย เข้ามา เร็ว เข้ามา เดี๋ยวหงายไม่นั่งอะไรตรงกลาง มาเดี๋ยวแม่พาเข้าวง เข้ามา โยกโยก พาเข้าวงครับ พาเข้าวงแล้ว ว่าไงคะ พ่อหนุ่มตาแป๋ว หืม พ่อหนุ่มตาแป๋ว โอ้ย พ่อหนุ่มตาแป๋ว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  เขย่าเลยเขย่า ของเก่าก็เอามาเล่นนะฮะ ใช้ตอนเล็กๆเอาไว้นอน นอนแน่นิ่งกิ้งไปกิ้งมาไม่ได้ตอนนี้ ไม่ได้แล้วค่ะ ตอนนี้ใหญ่กว่าเบาะแล้วค่ะ นี่อันนี้ นี่ นี่ดึงเลยดึง ดึง ดึงเนี่ยไอ้แดงๆเนี่ย อืมอืม ทำอะไรคะ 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 ฮะ ทำอะไรคะ ทำอะไรคะ ถอนหายใจอ่ะลูกหืม เดี๋ยวจะมีคน คิดว่าปลั๊กนี้อันตรายไหม อยู่ต่ำจัง ปลั๊กนี้ ก็ถือว่ามีความปลอดภัยอยู่นะ ถ้าเอามือไปจิ้มก็จิ้มไม่เข้าอ่ะ เพราะว่ามันมีตัวล็อกอยู่ข้างใน แต่ว่าถ้าเอาพวก เหล็กแหลมอะไรเข้าไปแทงเนี่ยอันตราย แต่ถ้าเอามือจิ้มอ่ะจิ้มไม่เข้าอ่ะ จิ้มไม่ได้นั่นเอง เพราะมันมีพลาสติกล็อกอยู่ข้างใน มันเปิดเฉพาะเวลาที่เราเอาอะไรเข้าไปจิ้ม เช่น ตัวปลั๊กที่มีสองเข็ม แล้วก็จิ้มเข้าไปมันถึงจะเปิด แต่ถ้าปกติมันก็จะปิด หมูเวน เฮ้ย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  เบื่อยัง พอแล้วครับ วันนี้ทักทายแค่นี้แหละ เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับผม สวัสดียังลูก หมูวิน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย